อ่ะ อ่ะตัก ตักไข่ วางในข้าวค่ะ โอเค เอาช้อนมาวาง เอาช้อนมาวางที่เดิม โอเคค่ะ อ้าว แล้วใช้ช้อนส้อมทานเลยค่ะ โอเค เก่งมากค่ะ
ดีถือดี ถือดีค่อย
เหลือสามเหลือสองถุง
ๆเออนับแล้วนับ
อืม
มีควันขึ้นมา
ขนอะไร ขนปุ๋ย
เดี๋ยวลูก
ทีละลูก
กินดีกินดี
ไป
อุ้มดีอุ้มดี
เอาลงมาแรงๆเลย
มันจะคนลงมาด้วยนะ
เอาลงมาแรงๆ
ทิ้งไปเฉยๆอย่าอย่าตามถุงไปนะ
หมดแล้ว
เออ
ใส่เสื้อเสร็จแล้วพาหนูไปไหน โอ๊ย
พอแล้วลูก เราทำอะไรครับ น้ำพอยัง มาเอาแฟบให้แม่เก็บ อ่ะ ปิดน้ำได้แล้วลูก ปิดน้ำได้แล้วครับ หมุนเพราะเอยหมุนในเครื่องซักผ้า
ฟันบนแปรงยังไง แปรงลงล่างเปล่า